แน่นอน นี่คือสคริปต์รีวิววิดีโอรถยนต์ 2025 ORA Good Cat EV ฉบับภาษาไทยความยาวประมาณ 900 คำตามที่คุณต้องการโดยครอบคลุมทุกจุดในย่อหน้าเดียว พร้อมเปิดด้วยประโยคตามที่ระบุไว้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Channel Name Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังมาแรงในปี 2025 กับเจ้า ORA Good Cat รถยนต์พลังงานไฟฟ้าจากค่าย GWM ที่มาพร้อมดีไซน์สุดน่ารักสไตล์เรโทรผสมผสานกับเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว ด้านภายนอกของ ORA Good Cat ปี 2025 ยังคงเอกลักษณ์ความโค้งมนดูมีเสน่ห์เหมือนรุ่นก่อนแต่ได้รับการปรับปรุงรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ให้ทันสมัยขึ้นเช่นไฟหน้าแบบเลดทรงกลมพร้อม Daytime Running Light เส้นโค้งรอบโคมไฟกระจังหน้าถูกดีไซน์ให้ปิดทึบเพื่อเน้นความเป็นรถ EV ที่ไม่จำเป็นต้องรับอากาศเข้าระบายเครื่องยนต์ เส้นสายของตัวรถดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นโดยเฉพาะด้านข้างที่เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่และสีตัวถังที่มีให้เลือกหลากหลายมากกว่าเดิมรวมถึงสีทูโทนที่เป็นเอกลักษณ์ ส่วนด้านท้ายก็ยังคงความเรียบง่ายพร้อมไฟท้ายเลดแบบแถบเส้นต่อเนื่องดูล้ำยุคภายในห้องโดยสารของ ORA Good Cat ปี 2025 ถูกออกแบบให้เน้นความเรียบหรูและเทคโนโลยีระดับพรีเมียม โดยคอนโซลหน้าถูกออกแบบให้มีความโค้งมนรับกับตัวถังภายนอก หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาด 10.25 นิ้วคู่แสดงข้อมูลการขับขี่และระบบอินโฟเทนเมนต์อย่างครบถ้วน รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย เบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง นั่งสบายปรับไฟฟ้าได้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารด้านหน้า พื้นที่ภายในกว้างขวางพอสมควรสำหรับรถขนาดคอมแพค และเพิ่มแสงสว่างด้วยหลังคาพาโนรามิกซันรูฟที่เปิดได้จริง มอบความโปร่งสบายและหรูหราเกินคลาส มาดูในเรื่องของสมรรถนะกันบ้าง ORA Good Cat 2025 มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด 143 แรงม้า แรงบิด 210 นิวตันเมตร สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาประมาณ 8-9 วินาที โดยในรุ่นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่จะสามารถวิ่งได้ไกลถึงประมาณ 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน NEDC มีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายรูปแบบ เช่น Normal Eco Sport และโหมด One Pedal ที่สามารถชะลอรถด้วยคันเร่งช่วยให้ประหยัดพลังงานและขับขี่ได้ง่ายขึ้น ระบบช่วงล่างปรับจูนใหม่ให้เกาะถนนมั่นคงขณะเข้าโค้งแต่ยังคงความนุ่มนวลในการขับขี่ในเมือง ระบบชาร์จรองรับทั้งแบบ AC และ DC Fast Charging โดยสามารถชาร์จจาก 0 ถึง 80% ได้ในเวลาประมาณ 40 นาทีสำหรับความปลอดภัย ORA Good Cat 2025 มาพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูงเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ AEB ระบบเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Detection ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist และกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่แสดงภาพชัดเจนบนจอกลางช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่สามารถจอดรถเข้าซองหรือขนานขอบถนนได้อย่างแม่นยำ ORA Good Cat มีจุดเด่นที่ไม่ใช่แค่ดีไซน์ภายนอกที่แตกต่างและน่ารักเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นรถ EV ที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวันทั้งด้านระยะทาง สมรรถนะเทคโนโลยีภายในและความปลอดภัยที่ครบครันอีกทั้งยังมีระบบการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน ORA ที่ให้ผู้ใช้สามารถตรวจสอบสถานะของรถ สั่งล็อกหรือปลดล็อกและควบคุมบางฟังก์ชันได้จากระยะไกล ผ่านสมาร์ทโฟนทำให้การใช้งานยิ่งสะดวกและล้ำยุค ด้านราคาจำหน่าย ORA Good Cat 2025 ในประเทศไทยเริ่มต้นประมาณ 859,000 บาทในรุ่นมาตรฐานและอาจสูงถึงประมาณ 1,199,000 บาทในรุ่นแบตเตอรี่ใหญ่พร้อมออปชั่นเต็ม ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ ความประหยัดเทคโนโลยีและความปลอดภัยถือว่าคุ้มค่าอย่างมากในตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้า สำหรับบทสรุปของวันนี้ ORA Good Cat ปี 2025 เป็นรถยนต์ EV ที่เหมาะกับผู้ใช้งานในเมือง หรือผู้ที่ต้องการเปลี่ยนจากรถใช้น้ำมันไปสู่พลังงานไฟฟ้าอย่างเต็มตัว ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นไม่ซ้ำใคร ภายในหรูหราอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีทันสมัยสมรรถนะเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป และที่สำคัญคือราคาจับต้องได้พร้อมบริการหลังการขายจาก GWM ที่ครอบคลุมและมั่นใจได้ดังนั้น หากคุณกำลังมองหารถ EV สักคันที่ครบทั้งความน่ารักและความคุ้มค่า ORA Good Cat 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Channel Name Thailand ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการชื่อวิดีโอคำอธิบายพร้อมแฮชแท็กและแท็กด้วยผมสามารถจัดให้เพิ่มเติมได้ครับ